อาจารย์นกแก้วค่ะนกแก้วสปาย Eyebrow Beauty นะคะ วันนี้จะมาให้เกร็ดความรู้กันนะคะ พร้อมกับ บอกราคาตู้ฆ่าเชื้อและการใช้งานต่างๆนะคะ ก็มีคนถามนี่แหละอาจารย์คะหนูมีเครื่องแบบนี้ค่ะ เครื่องสักคิ้วที่เป็นระบบปกติธรรมดาธรรมดานะคะคนท้องจะยื้อยากท้องนะคะ <laughs> อ่ะทีนี้นะคะ เป็นแบบนี้ระบบธรรมดาคือจะเป็นแบบมีรูแบบนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไปเขาเรียกเครื่องแมนนวลหรือเครื่องปากกาหรือเครื่องมาตรฐานที่เขาเรียกกันนะคะ ที่มันไม่มาตรฐานนี่แหละนะคะ แล้วก็เอาปลอกเข็มเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือเครื่องปกตินะคะ ที่เขาใช้กันหลายๆ คนในประเทศใช้กันนะคะ ตอนนี้อาจารย์ไม่ใช้แล้ว ถ้าคนมีอยู่นะคะเราจะบอกวิธีรักษาอย่างไรนะคะหนึ่งคุณต้องมีถังแดงค่ะนะคะ ถ้าใช้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยอย่าเอาเข็มกระป๋องไปทิ้งขยะขอร้องนะคะ ถังแดงแค่150 บาทเท่านั้นไม่ได้แพงอะไร คุณทำเข็มหมดเนี่ยเงินเป็นแสนแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาไปทิ้งที่สาธารณสุขเสียค่าทิ้งแค่300 บาทเองค่ะนะคะ ให้มาทำสุขอนามัยอย่างดีที่สุดนะคะ อันนี้คือ มีเครื่องแบบนี้ควรจะทิ้งเข็มแบบนี้หรือทุกๆเข็มนั่นแหละนะคะ อันนี้เข็มไม่ใช่เข็มอนามัยเป็นเข็มธรรมดานะคะ แล้วก็เครื่องธรรมดา ถ้าใครมีเครื่องตัวนี้แนะนำให้มีถังแดงและก็ตู้ฆ่าเชื้อคู่กัน ตู้ฆ่าเชื้อนะคะ ราคา 2,500 บาทมี 2 ชั้นนะคะข้างในบางตัวก็อยู่ประมาณ 2,000 นิดๆบางตัวก็ไปถึง 2,000 ก็แล้วแต่ แต่อันนี้คือแข็งแรงหน่อยแล้วก็มี 2 ชั้นให้วางอุปกรณ์เวลาเราฆ่าเชื้อนะคะ 2,500 บาทค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ 200 บาทค่ะนะคะ เราสั่งได้ทั้งสาขาอุดรธานีและกทม ตู้ฆ่าเชื้อเป็น sterile นะคะฆ่าได้ 99% เลยนะคะ สามารถฆ่าเชื้อได้ถุงมือ เข็ม เครื่องสแตนเลสอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์ทำคิ้วฆ่าเชื้อเถอะค่ะนะคะ ยิ่งเครื่องตัวนี้ยิ่งต้องมีเลยนะคะเป็นเครื่องธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ ต้องมีใช้เข็มธรรมดาใช้ปลอกธรรมดาแบบนี้ คุณจะพึงสังวรไว้เลยว่าคุณจะต้องใช้ ตู้ sterile แบบนี้นะคะฆ่าเชื้อ เวลาถอดเข็มถอดไอเครื่อง เข็มกระป๋องไปแล้ว แต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสีอยู่ในนี้ค่ะในรูนี้นี่ สีอยู่ในรูนี้ ไม่ว่าสีคิ้วสีปากอยู่ในรูนี้ คุณจะต้องหมุนนะคะ หมุนออกมาล้างหมุนได้ค่ะนี่ถอดได้หมดเลย ถอดออกหมุนออกมาเป็นชิ้นหนึ่งของหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นหมุนออกมานะคะ แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดนะคะ เช็ดแล้วก็เปิดน้ำเปิดน้ำนะคะ เปิดแก้วน้ำแล้วก็เปิดให้มันแบบน้ำออกมาจากในรูเสร็จแล้วเราก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดอีกรอบทำความสะอาดไม่ให้มันเปียกแล้วก็เอามาฆ่าเชื้อนะคะ ใส่ตู้ฆ่าเชื้อนี้นะคะ มันถึงจะสะอาดปลอดภัย ถ้าบางคนนะอาจารย์เห็นแบบ น่าสงสารลูกค้านะที่ลูกค้าไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย คือคุณแค่คุณถอดเข็มกับปลอกออกแล้ว แต่คุณ ไม่คิดว่าคุณจะ คิดว่าไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันสกปรกแค่ไหนคุณก็เอาเข็มกับปอกอันอื่นมาใส่ทำลูกค้าคนต่อไปทั้งที่สี กับเลือดอยู่ในนี้เต็มเลย ทั้งสีทั้งเลือดเต็มกระบอกอันนี้เลยนะคะแล้วบางทีถ้าไปใช้สีเคมีมันก็จะแข็งทำให้เครื่องน็อก สักไม่กี่วันก็พัง ซื้อใหม่อีกเอามันถูกซื้อใหม่ ถูกซื้อใหม่ที่ไหนได้ซื้อมาจะแพงกว่าที่ราคาแพงๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เครื่องแบบนี้ถ้าใครใช้อยู่ต้องมีตู้ฆ่าเชื้อ ถ้าไม่อยากใช้แล้วตั้งแต่เข็มมันก็ถูก3 บาท5 บาท4 บาทก็ได้ว่ากันไป เข็มถูกยอมรับแต่ความสะอาดค่อนข้างที่จะยากถ้ามีตู้ฆ่าเชื้อลูกค้าคนไหนก็ตามที่เห็นเขาใช้แบบนี้นะคะ แล้วมีตู้ฆ่าเชื้ออย่าใช้บริการอาจารย์แนะนำนะคะสาธารณสุขเขาก็ฝากมาด้วยนะคะว่า ถ้าจะทำกับลูกค้าขอร้องถ้ามีเครื่องแมนนวลแบบนี้ให้ใช้ตู้ฆ่าเชื้อเถอะค่ะนะคะจะถูกสุขอนามัยจะดีกว่านะคะอาจารย์ฝากไว้นะคะ ให้รู้ว่าอะไรยังไงนะคะ ถ้าสนใจที่จะซื้อตู้ฆ่าเชื้อนะคะ 2,500 บาทถ้าเป็นถังที่เขียวนี้150 บาทเท่านั้นนะคะที่ห้องเรียนนกแก้วได้อุดรธานีและกทมค่ะถ้าอุดรธานี 042 932 932 042 932 932 ถ้าเป็นกทม 020153929 020153929 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ